ไปแล้วปะ
อ่าสวัสดีครับ ผมป๋าแอน ป๋าท็อปฮักเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร คือช่วงนี้คลิปเราก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ
เล็กๆน้อยๆ ตามช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีของโควิด
ครับไปไหนไม่ได้
นะครับ ไปใช้อะไรต้องใส่ผ้าปิดปากนะครับ นี่นะครับนี่มีแมวดำตัวหนึ่งนี่เสือดำเหมือน
ครับมา
เสือดำ
ไปสวัสดีคนดูหนึ่งล้าน
ติดอ่าเดี๋ยวนะ ติดครับติดไอ้ บ่ได้มากแค่เรามักหัวหัวอาหารเพิ่นนี่
<laughs>
มันสิไปใส่
ไปนะมึนคือหยังนี่ ช่วงนี้เรา
คลิปคลิปหน้าว่าสิว่าสิไป
ไปไสปลา
ผาชนะใดครับ ฝากเมืองนี้ด้วยครับติดตามมาในว่าอาทิตย์หน้า
แม่นครับ
ว่าสิพากันไปผาชนะใดจักสิเป็นแบบรูปแบบใดล่ะครับ
แม่นครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปครับรถทิปรถทิป
แม่นครับ หลังจาก
คือผมไปมาแล้วเทื่อนึงผมดันเสือกไปลบวิดีโออ่ะผมลบวิดีโอจิบ
นะปะไว้ผู้เดียว
<laughs> ผาดผาด
เสียหายเลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเลย
เออว่าให้พี่ว่าให้แกงฮักเที่ยวเมืองเลยครับเออ
เออทีมงานนักเที่ยวเรา
อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะระวังเนี่ยระวังตัวพักผ่อนกันได้นะครับกินน้ำอุ่นเจ็บคอเจ็บข้อกัน
โอเคไป
รักษาเนี่ยรักษาตัวเนี่ยครับช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนลม หนาวมาแล้วสิเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว
อืม
ของ ภาคบ้านเฮาของพื้นที่ของบ้านเฮานะครับคนอีสานลมหนาวเที่ยวเขาเที่ยวหยังนะครับ
อืม ช่วงนี้
เป็นช่วงแรกฤดูการท่องเที่ยว
ครับ
พี่น้องก็สนุกการเที่ยวคือพวกเฮาเลยนะครับแก๊งฮักเที่ยว
แม่นครับ ช่วงนี้ เตรียม
อย่าง
ปรับเปลี่ยน
ไม่เชื่อคิด คิดยังบ่ออกผมมานั่งคุยกันนี่นะครับ
แม่นครับ
คิดยังบ่ออกสมองบ่แล่นบางเทื่อ
สิ่งนี้บ่มีคลิปลง <laughs>
บางเทื่อบ่จำเป็นต้องใช้เงินหลายหรอกครับ
แม่น
แต่ความคิดมันต้องมีนะครับความคอนเทนต์มันต้องมีตอนนี้บ่มีคอนเทนต์เลย ใคร
คิดบ่ออก
มีคอนเทนต์แนะนำเกี่ยวกับการเที่ยวเมืองอุบลก็
ครับ
ฝากฝากมาในเพจได้นะครับ
ครับคอมเมนต์มาเลยครับ
ครับผม
อยากให้ซุมผมไปเที่ยวไสก็คอมเมนต์ให้แหน่ครับ
แม่นแม่นครับฝากมากครับ
คอมเมนต์เลย
ครับ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวให้
ไปเที่ยวให้จะไปว่าไปเว้าไปพ
ครับไปรีวิว
ี่บาพี่บอให้เมือง
<laughs>
ในเมืองอุบลนี่แหละครับอยู่ภาคอีสานนี่แหละครับ
ช่วงนี้เที่ยวบ้านเราก่อนโอ้บ้านเราก็หลายบ่อึดเนาะป่าเนาะ
ครับ แม่นแม่นแม่นหลายหม้อง
ไปขี่มอไซค์วันอาทิตย์บ่ต้องไปไสขี่มอไซค์ไปบ่ไกลครับ
ครับ บ่ไกล
บ้านเรา
นี่ผาชนะใดนี่เปิดแล้วโอ้ทางแบบงามครับเดี๋ยวจะถ่ายมาให้เมือง ทางแบบสวยงามครับ ทางขึ้นแบบดี ค่ามอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท
แม่นบ่
อ่าค่าคนสี่สิบ
รถรถนี่ไปได้เบิดทุกคันรถเก๋งรถหยังก็ได้
รถเก๋งรถเก๋งก็ได้รถเก๋งรถติดสกอกสเกิร์ตรถยังได้หมดครับ
โอ้
รถเก๋งก็สี่สิบ ต่อคัน
อืม
รถใหญ่สี่สิบคนสี่สิบต่อคน ไปสิบคนกับ คนละสี่สิบนะครับวันสี่สิบรวม คนละสี่สิบ
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านะครับเนาะ
มันสิมีด่านขึ้นครับมันสิมีด่านขึ้นแล้วก็ไปลงทะเบียนทางเครื่องน้ำนะเวลาเวลาครับเวลาลง
มันมีเวลาเขาเวลาเวลาขึ้นเวลาลงเลยเนาะป๋าเนาะ เวลาขึ้น
เวลาขึ้นก็ เวลาขึ้นตีสี่ฮอดประมาณเจ็ดโมงมั้ง
อืมรอบแรก
เที่ยวแรกเที่ยวรอบแรก รอบสองกับบ่ายโมงจนฮอดบ่ายสามครึ่งครับ
อืม
ไอ้เวลาลงนี่จำบ่ค่อยได้บ่ายตั้งแต่แปดโมงมั้งแปดแปดโมงครึ่งมั้งครับ
เป็นช่วงช่วง อืมช่วงเช้าช่วงบ่ายนำบ่ป๋าช่วงบ่ายได้ลงบ่
ครับ ครับช่วงบ่ายประมาณสัก ห้าโมงแลงนี่มั้งลงสิบสิบสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยผมจำเวลาบ
อืม แม่นครับลอง่ไปค้นหาเบิ่ง
ค่อย ครับผมต้องคนหา
เดี๋ยวสิไปครับอาทิตย์หน้า
ครับอาทิตย์หน้าเนี่ยครับ
จะได้มีคลิปมาให้พี่น้องทีมงานฮักเที่ยวเบิ่ง
แม่น
ต่อไปก็จะมีการปรับปรุง ให้มันดีขึ้นครับค่อยๆพัฒนาช่วยกันครับ
แม่นแม่น พยายาม นะครับพยายามมีหยังก็ติติงกันมาได้บอกกล่าวได้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามือใหม่กันทั้งนั้น
มือใหม่ครับ
อยากเฮ็ดให้มันดี สำหรับคนมักเที่ยว ผมพยายามว่าสิบ่ใช้งบประมาณหลายแต่ของเที่ยงก็ต้องมี
เป็นภาษาคนมักเลาะเนาะนักเที่ยว
<laughs> ครับผม
แต่ตอนนี้ก็
สิเที่ยวแบบให้ประหยัดก็มันก็บ่ม่วนนะครับ
สิใช้หลายก็
อืม
งบหลายเกินก็บ่ได้
ใช้หลายก็บ่มีเงิน
แม่นเพราะว่ามันมีสปอนเซอร์
แม่นครับผู้ใดมัก
มันมีสปอนเซอร์หม้องงามๆ
เมตตา ช่องผมก็เฮ็ดได้นะครับเด้อ
ครับเดี๋ยวถ้ามีสปอนเซอร์นี่
ประดงประแดกนี่ครับผม
จะจัดไปหม้องแจ่มๆ
ครับช่องประดงประแดกช่องผู้ใดที่เอ่อเกี่ยวกับเครื่องปอกเครื่องปรุงบ้านเฮาอยู่ตำบักฮอกตำหุ่งให้ผมไปถือโฆษณาให้อยู่เด้อครับเด้อ
เอ้ยเออ
ผมรับอยู่เด้อครับ
ครับไปดูเบิดครับ
ครับผม อันนี้ผมก็ไปเปลี่ยนอันมาใหม่นี่
อย่างเพิ่มเพิ่ม
ให้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่โอ้ย
เพิ่มฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันครับ
เออเดี๋ยวจะถอยรถมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ เปลี่ยนไอ้ ใส่ไปเที่ยวว่าซั่นเนาะ
ป๋าไปเพิ่มหยังมาข้างหลัง
เปลี่ยนไอ้ตะแกรงหลังมาครับนี่ ว่าสิใส่ไปเที่ยวนี่ตะแกรงเอามาใส่แค่นี้นะครับไปเที่ยวนี่ ผมไปเพิ่มตะแกรงเลยมาซื้อมาจากลาซาด้าครับสั่งมาหกร้อยกว่าบาทเขารวมมาส่งครับ ก็โอเคอยู่ครับเนี่ยทริปแรกนี่สิเอาของใส่เข้าไป
อืม
ดัดแปลงนะครับไปจะเอาปากกาใส่เข้าไปถุงมาเอาไว้จะใส่
ทริป
พวกน้ำแข็ง ถึงเอาถังน้ำแข็งเสื้อผ้าอย่างนะครับ
ครับ
เพราะว่าทริปทริปที่แล้วผมไปผมเอาตั้งนี้ย่าผมเปิดเบาะเปิดยาก ผมย่าผมเติมน้ำมันโคตรยากเลย มันเป็นทริปความรู้
อืม
จุดประสบการณ์ตัวเองนะ ไปเปิดเติมน้ำมันน้ำทางเปิดยากกันเอาตั้งไว้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็เลยซื้อแบบนี้มาเฮ็ดใส่ นี่ มันเสาร์นี่นะครับเสาร์ที่สิบสี่พฤศจิกาปีหกสามนี่ลองไปอีกเทื่อหนึ่งของฟ้าเฮ็ดอะไรอู้จะได้งามเลยครับ
แม่นป่ะ
ตรงไปตรงเที่ยวเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุบลอีกทีหนึ่ง ชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครที่สยาม
เป็น
คืออุบลราชธานีครับผม
ไปกางเต็นท์เนาะป๋าเนาะ
ครับผมไปกางเต็นท์ครับเดี๋ยวก็จะทายหูให้เมืองว่า กางเต็นท์จะเป็นยังไง
เพราะทีมงานเรามัน
ชิวๆม่วนๆครับผม
สายภูสายเดินป่า
สายเดินป่า
ถ้ามีทริปเดินป่าก็สิถ่ายให้ครับ
เนี่ยนะครับ
เดินป่าในอุบลเรานี่ใกล้ๆครับบ่ไปไกลดอก
ครับ ครับอันนี้ก็เป็น ติดพวก กล่องผมถอดออกครับ
เป็นไงปะ โอ
เป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งเพราะว่าผมใส่ไปเฮ็ดงานเขาสิร้อย
้
<laughs> ผมออกเอาไปแต่หนีบโทรศัพท์ครับ
<laughs>
นี่ดีผมถอดออกไปเลย อันนี้ลุยมาหลายแล้วนะครับอันนี้
หลายทริปแล้วครับ
ครับหลายที่
ไปทัวร์แล้วครับ
อ่าสปาร์คร้อยห้าคือว่าโฆษณาให้เขาอยู่บ่ล่ะนี่ มันคือติดโฆษณาเขาอยู่บ่ล่ะเด้อ
<laughs> บ่บ่เขาสิดังเด้อเขาสิ <laughs> เราบ่ได้เงินจักบาท
ก็โอเคครับใส่รถแบบนี้
ครับ
แลนเที่ยวในภาคอีสานเขาครับร้อยกิโลผมไปมาได้เลยครับ
แม่นใช้รถเวฟปกติ แม่นครับแล่นร้อยสองร้อยลงมื้อนั้นไปยังก็ภูจองแล้วก็รวมมา
ครับ อ่าไปมาแล้วครับผู้จองมอไซค์เนี่ยครับ
โขงเจียม สองสามร้อยโล
เกือบรับ ผู้จองมันไกลๆนะครับ
ไปภูจองแล้วก็เลยมาอิหยังก็โขงเจียมอีก
มาโขงเจียมอีกครับ
โขงเจียมแล้วกลับมาอุบลอีก
อืมมาไอ้ มาวัดภูพร้าวไปวัดภูพร้าวต่อ
อืม โหดอีหลีช่วงนั้น
ครับมอไซค์คันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งกะ
ถนนแบบงาม
คันนี้ครับคันนี้
ครับ เบรกเอกครับ
อีกคันหนึ่งครับ ที่นี่ก็จะไปเหมือนกันนี่ครับ
ไปนำกัน เอาล็อกคอบ่ป่ะ
อืม
อ๋อ โอ้บ่อยู่เรือน
เห็นอยู่นะ
เห็นอยู่ป่ะเห็นอยู่
เนี่ยคันนี้ก็จะไปอีกปีนี้ คันนี้ก็ลุยกันเนี่ยฮอนด้า
ครับ Honda ครับคันนี้แล้วเวฟ
อ่าอันนี้ของเพิ่นไป สุดยอดให้กันคันนี้ก็ไปมาให้กันครับไปพร้อมกันแล้วครับคันนี้
ไป ครับ บุกคือกัน
ครับครับสองร้อยกิโลลุยไปแล้วครับไปครับ
<laughs>
สี่ร้อยกิโลสบาย
แม่นสองสามร้อยโล
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
บ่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 ต้องคิดมากมายครับการเที่ยว
แม่นครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปได้ครับ
แม่นครับว่าแต่เราออกไป
ครับผมมาแต่ก่ายครับ
แม่นเติมน้ำมัน
ผมไปผู้เดียวไปได้ถามว่างานว่าโคตรงานเลยแหละกูจะไปหอดบ่เนาะไอ้ไปไปอีกครับรถไปนำทางม่วนเลยครับ
<laughs>
ล่มปะทะหนาโอ้ฟิวขนาดนี้ไป
บรรยากาศ
ไปเมืองธรรมชาตินำทางเกือบไป บางเที่ยก็บ่ต้องไปหยังมากมายครับ ไปอย่าไปเสียหลาย จี พี เอส ถามทางเขาก็ได้ครับ จี พี เอส ต้ม มันจะพาพาเขาไปทั่วทิศทั่วแดน
บอกบ่ได้
ถามทางเขาดีกว่าครับ
แม่นครับ
ครับ จี พี เอสนี่
จากประสบการณ์นี่เนาะป่ะ
ครับจาก จี พี เอส นี่เฮาว่า
เอาเฉพาะถนนหลักนี่นะ
ครับผมไปเฉพาะโดนหลักที่ว่าปอ บางทีผ้าอ้อมป่าก็มีครับ
<laughs>
เพราะว่าคนที่เฮ็ด จี พี เอส ทางแรกเขาก็ไปหลงคือกันนะ
<laughs>
คนที่เอา จี พี เอส ไปติดทีแรก เขาก็พาเขาไปหลงคือกัน
<laughs>
เพราะเขาเปิดมันก็จะไปหลงของเขานะ
เข้าป่าเข้าดงไป
ครับผม เอเรื่องข้อมูลยังกับว่าท่านแน่นแน่หรอกครับตอนนี้ข้อมูลผมก็ว่าเนี่ยอาศัยใจมักเที่ยวอย่างเดียว
ครับ แม่นครับ
ถามข้อมูลบ่ค่อยมีหรอกครับข้อมูล
ครับ ถ้าเรื่องไป
ใจฮักเที่ยว
ครับ ถ้าเรื่องไปเที่ยวนี่ไปโดนแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะปีช่วงนี้นี่
ครับ ครับ แมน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 ต้องลงข้อมูลถามมาระยะทางมันเท่าใดเท่าใดจำได้แน่จำบ่ได้แน่ พยายามหาให้ครับ
ครับ
แต่ส่วนมากก็ต้องใส่มอเตอร์ไซค์
อืม
ครับผมมอเตอร์ไซค์ก็เป็นส่วนหลักเพราะว่าผมผมมันก็มีทำกันทำนี่
ครับ มันจะไปง่ายมาง่ายทีมงานเรา
มาง่ายมาง่าย อยากมียืมเขาอยู่แล้วผมมีสปอนเซอร์เนาะ
เออ เอาสปอนเซอร์รอดังครับรอดัง
แล้วรอดังครับ
เปรี้ยงป้าง
อ่าเพราะว่าจะได้มีนะก็สิได้ไปขับรถดอกรถไงไปของเขา
แม่นครับ ไปทริปไกล
เออ นะครับ
ถ่ายอาศัยพี่น้องนะครับ กดไลค์ไปผู้ละไลค์
ครับกดไลค์เนี่ย
บ่ได้ว่างอยากว่างบ่มีหยังเฮ็ดก็นิ้วมือน้อยๆกดไลค์กดถูกใจกดติดตาม
งานครับกดแค่กด กดให้ซื่อๆก็พอแล้วครับบ่ได้เสียเงินครับ
ครับแม่น บ่ได้เสียเงินครับ
กดบ่ได้เสียเงินครับ
ครับ
ให้กำลังใจ
ถ้ามักคลิปซุมผมให้กำลังใจเออก็กดไป
เออซะ
บ่มีเวียกก็กดเล่นก็ได้ครับ กดไลค์
อ่า เห็นมาเออมันเที่ยวม่วนก็
เออ
คำบ่ดีก็ด่าได้เด้อ
แม่นครับคอมเมนต์ได้
บอกสอนโลด มันคือบ่ไปแบบนี้ไปแบบนี้คือว่าเออเออ
เออคือบ่เว้าจั่งซั้นจั่งซี้แหน่ลืมหม้องหั้นหม้องนี้ไปบ่เบิดจั่งซี้เนาะป่าเนาะ
เออบอกโลดครับ บางทีเขาไปบ่เหมิดห่วงห่วง
แม่นเราไปหม้องมันอยู่แต่เราบ่ได้เบิ่งหม้องบ่เบิดจั่งซี้นะ
อ่าเขาบ่ได้ว่าเออคืออย่างพวกผมไปตะกี้ก็ การได้ทำใหม่ๆกับกล้องสั่นโดดๆๆยังภาพมั่วตัวแหลกหมดครับผมพยายามปรับให้มันดีขึ้นกูมื้อนี้
ครับ ครับ ค่อยพัฒนา
ครับ ก็ นี่แหละครับมักเที่ยวแก๊งฮักเที่ยว
แม่นครับ
เน้นเที่ยวอย่างเงี้ยครับ เน้นเที่ยวอุบลเที่ยวอีสานเท่านี้แหละครับ
แม่นเอาอีสานเราก่อน
ภาคอีสานเนี่ย ไปไกล
ถ้าดัง ถ้าดัง ถ้ามีเงิน ถ้าพี่น้องสนับสนุน
ครับ แม่น
พวกผมก็จะ
บ่ได้หวังบ่ได้หวังเป็นดอกแต่ก็ว่าคันเมตตา
อ่า ครับอาศัยยอดวิวยอดไลค์นะครับสนับสนุนผ่านทางยอดวิว
เมตตาพวกผม อ่า ผมก็สิ ไปเที่ยวมาให้พี่น้องเมืองครับผม
ยอดไลค์
ไปเที่ยว
อาศัยยอดวิวยอดไลค์นี่แหล้วเนาะป้าเนาะ
ครับ เอาหมวกมา
มันโด่งดัง
นี่ครับ นี่ครับ
สติ๊กเกอร์
นะครับ อาจจะบ่เห็นหรืออย่างไรผมก็บ่รู้นะครับเด้อนี่ครับ อันนี้ก็
สติ๊กเกอร์ฮักเที่ยวครับ
ครับผมฮักเที่ยว ฮักเที่ยวฮักเที่ยว
เดี๋ยว ถ้ามีล็อตสองครับจะให้แจกไปนะ
ครับผมคันมันยอดวิวดีติดลมบนเนี่ยก็สิซื้อสีแจกครับอาจจะเฮ็ดเสื้อแจก
เฮ็ดดีๆ ครับ ติดตามเพิ่ม
ครับผมแต่
จากหลักร้อยหลายๆร้อยหลักพัน
ผมก็บ่ได้บ่ได้คิดหลายปานนั้นหรอกครับ
อย่างมันเฮ็ดลงเล่นไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งเป็น
อ่า อยาก อยากให้คนมักเที่ยวเมืองนะฮะเพิ่นอยากออกไปเที่ยวเนี่ย
แม่น เพื่อมีคนอื่นเป็นแบบพวกผมบ้างไปเที่ยว
ครับก็ งาน
แต่ว่าอนาคตอาจสิจัดทริปแบบแฟนคลับหรือทีมงานอยากไปเที่ยวนำกันจั่งซี้นะครับแค่ใกล้ๆอุบลจั่งซี้
ครับ แม่นอาจจะนัด
ขี่มอไซค์มาเจอกันแล้วก็ไป
อาจจะนัดกันเจอครับ
เอาเนาะว่าอนาคต
ครับอาจจะมีโครงการนั่นคัน
อาจจะมีคันดังคันอิหยังมีคนอยากไปนำจั่งซี้เนาะ
อืม ถ้ามีคนอยากไปก็ติดต่อได้นะครับ
ครับ
ติดต่อได้มาในเพจนี่นะครับ
ครับ
อาจจะนัดเจอกันเที่ยวใกล้ๆแน่ในเมืองก็ได้ไปวัด
ครับ แม่น
หนองบัวแน่วัดนี่นะครับได้หมด
แม่นเป็นไกด์เป็นหยังได้
ครับผมคุยกันได้
เพราะซุมผมนี่ไปเที่ยวดู๋
ครับ
<laughs> สอบถามได้ อยากให้ไปเป็นไกด์ไปหยังไปพาเที่ยวเข้าป่าเดินเขาจั่งซี้
ได้ครับ
ก็พอได้อยู่ครับได้คือกัน
ผมเป็นสายลุย
แม่นซุมผมมันสายภูเขา สายป่า สายแคมปิงเป็นเบิดทุกสายเลยครับ
บ่เก่งครับแต่เอาตัวรอดได้ครับ
<laughs> ลำบากบ่เบิดเลย
ไอ้ทฤษฎีว่าลองถามนะครับปฏิบัติในเดียวครับผม
หนีอย่างเดียวครับซุมผม สิตายเอาดาบหน้า
บ่มีบ่มีคำว่าเขียนในหนังสือครับ
เออมันมีสคริปต์มันมีหยังทั้งสิ้น
เออบ่มีครับ
ให้ทุกตำรา
อาที่เว้านี่ก็เว้ามาจากใจเว้าจากความรู้สึกว่าควรจะเว้าแบบใด
เออ ครับเออ
อยากอยากให้ เฮ็ดกำลังใจให้แหน่ครับผม เว้าบ่ดีเว้าหยังก็ขออภัยนะครับเด้อ
ครับ
ปิดคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับโอเคเจอกันคลิปใหม่นะครับ ครับผม